โธ่ทำไมหน้าฉันต้องมาพังแบบนี้เอาตอนนี้เนี่ย ยังมีหน้ามาบ่นอีกนะ ก็ช่วงนี้เธอเล่นไม่ดูแลตัวเองดีๆเลยนี่นา
ตายกับเอ๋สองสาวเพื่อนซี้ที่คบหากันมาตั้งแต่เรียนจบและเข้าทำงานในบริษัทเอเจนซี่เดียวกัน หลังจากที่ไม่ได้ทำงานพริตตี้มานานในที่สุดก็มีงานเข้ามาแต่ว่าก็ดันเป็นตอนที่ตายทั้งหน้าดำแถมยังมีสิวอีกด้วย เอ๋ก็เลยได้แต่ปลอบตายและให้ตัดใจงานนี้แล้วไปทำงานอื่น แต่ต่ายไม่ยอมเธอได้นึกถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่เคยได้ยินมาสถานที่ที่จะช่วยแก้ปัญหาของเธอได้ ต่ายได้มาที่สถานที่แห่งนั้นในซอยเปี่ยวที่เงียบอย่างน่าประหลาดในย่านที่แสนคึกคักอย่างสีลม ต่ายได้เข้าไปในซอยแล้วเดินไปในชั้นใต้ดินในตึกแถวหลังหนึ่งในซอยนั้น หลังจากเดินลงบันไดมาก็จะเจอกับลิฟต์ตัวหนึ่งเมื่อต่ายเข้าไปแล้วกดที่ชั้น B3 3 ครั้งติดกันก็ปรากฏเลข 333 ขึ้นบนหน้าจอแสดงชั้นของลิฟต์ เมื่อประตูลิฟต์ปิดลงก็เหลือแต่ความเงียบกับเสียงลิฟต์ที่เคลื่อนที่อย่างยาวนานเหมือนจะเคลื่อนที่ลงไปนับ10ชั้น เมื่อลิฟต์หยุดเคลื่อนที่แล้วประตูเปิดออกมาสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของต่ายก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ดูเหมือนกับซุปเปอร์ทั่วๆไปแต่มีบรรยากาศที่อึมครึมไม่น่าไว้วางใจ ต่ายเดินเข้าไปในซุปเปอร์เพื่อมองหาสินค้าที่ต้องการ คนที่เดินดูเลือกของอยู่ในซุปเปอร์นั้นต่างก็ไม่มีใครมองหน้ากันและดูไม่คล้ายกับการเป็นมนุษย์ ต่างก็มีบรรยากาศน่ากลัวจนต่ายไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้ ต่ายเดินมาจนถึงโซนเครื่องสำอางก็ได้เจอกับสินค้าที่เกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณต่างๆที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและต่ายก็เห็นสินค้าที่เธอต้องการที่ถูกวางเรียงรายเป็นจำนวนมาก ใบหน้าศัลยกรรมพร้อมใช้ ใบหน้าสำเร็จรูปมากมายหลากหลายรูปแบบถูกแพ็คแล้ววางไว้ให้เลือกสรรจนเต็มชั้น ต่ายเลือกใบหน้าที่ต้องการอยู่สักพักก็เจอใบหน้าที่เธอถูกใจจึงรีบเอาไปจ่ายเงินแล้วรีบกลับบ้าน เช้าวันต่อมาต่ายก็ได้มองหน้าใหม่ของตัวเองในกระจกที่ทำให้เธอต้องตกตะลึงกับใบหน้าที่สวยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้นและไม่มีร่องรอยอะไรเลยเธอดีใจมากจึงได้แต่งตัวและรีบออกไปทำงานทันที งานในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะเดิมต่ายก็เป็นคนที่มีบุคลิกดีและเป็นงานที่เธอถนัด เอเจนซี่ที่ส่งงานให้ต่ายก็ไม่ได้มางานวันนี้เลยไม่ได้เห็นว่าหน้าของเธอเปลี่ยนไปหรือถึงจะเห็นก็คงไม่ว่าเพราะหน้าใหม่ของต่ายสวยขึ้นเยอะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะอะค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชายที่ได้เข้ามาทักทายต่ายหลังจบงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของรถยนต์ที่มาโชว์ในงานวันนี้ และเธอยังมารู้ที่หลังว่าเป็นลูกชายเจ้าของด้วย เขาได้แนะนำตัวเองว่าชื่อเมฆเขารู้สึกชื่นชมการทำงานของต่ายและสนใจในตัวเธอ แถมในคืนนั้นเมฆยังได้ทักข้อความมาหาต่ายเองด้วยโดยเขาขอโทษที่ไปสืบหามาเอง ต่ายตกใจแต่ก็รู้สึกดีใจคืนนั้นทั้งคู่คุยกันอย่างถูกคอเป็นเวลานานเหมือนกับว่ารู้จักกันมานานจนในที่สุดเมฆก็นัดต่ายกินข้าวในวันนั้น แต่ทว่าใบหน้าของต่ายกลับคืนสู่สภาพเดิมที่ดำกระด้างและมีสิว ดูเหมือนว่าใบหน้าที่ต่ายซื้อมานั้นจะสามารถอยู่ได้ประมาณ24ชั่วโมง ต่ายได้แต่คิดกลุ้มใจว่าจะทำยังไงดีพอนัดกับเมฆสุดท้ายเธอจึงตัดสินใจที่จะไปซื้อใบหน้ามาใหม่ ต่ายได้ซื้อใบหน้าเดิมมาอีกหลายๆแพ็คโดยที่ไปยืมเงินเอเพื่อมาซื้อด้วย วิธีใช้ใบหน้าศัลยกรรมพร้อมใช้ก็คือแปะลงบนหน้าของตัวเองเหมือนกับการมาร์กหน้าในตอนกลางคืนและเมื่อถึงตอนเช้าใบหน้านั้นก็จะกลืนเข้ากับผิวหน้าของผู้ใช้อย่างไร้รอยต่อ ต่ายได้มากินข้าวกับเมฆทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกสนานทั้งสองต่างก็สามารถแสดงความเป็นตัวของตัวเองกันออกมาได้ทั้งคู่ ต่างก็เล่าเรื่องของตัวเองออกมาได้โดยไม่ปิดบัง ต่ายเล่าเรื่องชีวิตที่มาจากครอบครัวที่ยากจนต้องหาเลี้ยงตัวเองสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กแต่เมฆก็ไม่ได้ดูถูกเธอหรืออย่างไรและยังคุยกับเธอแบบปกติ หลังจากนั้นเมฆก็ชวนต่ายไปเดินย่อยกันในตลาดต่อเขาเดินในตลาดอย่างไม่รังเกียจแม้ว่าจะมาจากครอบครัวเศรษฐีเธอยังช่วยซื้อขนมกับยายที่มาขายขนมอย่างลำบากจนเธอประทับใจ
คุณยายครับ ขนมเนี่ยถุงละเท่าไหร่ล่ะครับ
ถุงละ20นะจ๊ะ
งั้นผมขอ5ถุงนะครับ จะได้ฝากคนที่บ้านด้วย
ขอบคุณนะจ๊ะพ่อหนุ่ม งั้นเดี๋ยวป้าแถมให้ด้วยนะ
นี่เธอไปทำอะไรมาเนี่ย หน้าถึงได้กลายเป็นแบบนี้
เฮ้ย คุณเมฆนี่ชายในฝันจริงๆเลยเนาะ นี่เธอฟังบ้างหรือเปล่าเนี่ย ระวังหน่อยเหอะ ผู้ชายอะไร perfect จนดูน่าสงสัยแล้วเนี่ย
ต่ายประทับใจในตัวเมฆจนเอามาเล่าให้เอฟังจนเพื่อนยังละอา หลังจากนั้นต่ายกับเมฆก็นัดเที่ยวกันอีกหลายครั้งคุยกันเกือบตลอด 24 ชั่วโมง จนต่ายมาดูใบหน้าศัลยกรรมพร้อมใช้ที่ซื้อเก็บเอาไว้ก็เห็นว่าเหลือน้อยคงจะใช้ไปอีกได้ไม่กี่ครั้งทำให้เธอเริ่มรู้สึกเศร้าถึงสิ่งที่เธอทำลงไป ก่อนนอนต่ายได้มาสังเกตเห็นว่ามีผื่นเล็กๆขึ้นที่หน้าของเธอ พอลองเอานิ้วแกะดูก็กลายเป็นแผลจนเธอตกใจต้องรีบหยุดในทันที เธอรู้สึกเป็นกังวลแต่ก็ต้องรีบนอนเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีนัดกับเมฆไปกินอาหารหรูที่เป็นร้านที่เธออยากไปกินมานาน แต่แล้วที่ร้านอาหารก็เกิดเรื่องที่ต่ายคาดไม่ถึงขึ้น เพราะว่าเมฆได้พาแม่ของเขามาเจอกับเธอที่ร้านอาหารด้วยนั่นเอง
คุณแม่ครับ นี่ตาย ผู้หญิงที่ผมกำลังคบหาอยู่ครับ
สวัสดีจ้า หน้าตาสะสวยน่ารักดีนะจ๊ะเนี่ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ด้วยความตื่นเต้นหรืออย่างไรไม่ทราบต่ายแทบจำไม่ได้ว่าคุยอะไรไปบ้างและอยู่ๆเธอก็รู้สึกคันที่หน้าขึ้นมาจนทนไม่ไหวต้องขอตัวไปที่ห้องน้ำ เมื่อส่องกระจกที่ห้องน้ำต่ายก็พบว่าหน้าของเธอมีทั้งผื่นทั้งแผลเพิ่มขึ้นมาจนน่ากลัว นั่นทำให้ต่ายตกใจอย่างหนักและตื่นกลัวจนต้องรีบกลับบ้านโดยไม่บอกเมฆและได้แต่ส่งข้อความไปขอโทษ เมื่อเธอกลับมาที่ห้องต่ายก็พบว่าใบหน้าของเธอพังจนเละเต็มไปด้วยแผลผุพองเต็มใบหน้า ต่ายทำอะไรไม่ถูกไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรต้องแก้ไขยังไงจึงได้ลองเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ต่ายได้ลองเอาใบหน้าของใบหน้าศัลยกรรมพร้อมใช้ที่เธอเลือกมาหาดูก็พบว่า เจ้าของใบหน้ามีชื่อว่ามุกไหมเป็นอดีตนางงามที่ผ่านตัวมาเป็นดาราแต่ยังไม่ทันดังก็ได้สามีเป็นนักธุรกิจใหญ่มีชีวิตที่หรูหรา แต่ชีวิตที่เหมือนจะดีนั้นกลับเป็นการเริ่มต้นของความเลวร้ายเธอถูกทำลายร่างกายตลอดชีวิตการแต่งงานจนกระทั่งเลิกลา และหลังจากนั้นชีวิตก็ตกอับลงเรื่อยๆเจอแต่ผู้ชายไม่ดีตลอดแต่ข้อมูลสำคัญก็คือมุกไหมแพ้อาหารทะเลโดยเฉพาะกุ้ง ซึ่งก็คือสาเหตุที่ทำให้ใบหน้าของต่ายมีอาการเน่าเพราะในอาหารมื้อที่กินกับแม่ของเมฆมีกุ้งอยู่ด้วย ตลอดคืนนั้นต่ายต้องนอนด้วยความทรมานด้วยความเจ็บปวด ใบหน้าที่พุพองของเธอทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่ามีไฟเผาลวกใบหน้าของเธอตลอดเวลา ทั้งร้อนทั้งเจ็บปวดแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่ลมเบาๆก็ทำให้เธอต้องเจ็บปวดจนน้ำตาไหล หลังจากผ่านความทรมานไป3วันอาการของต่ายก็หายดีขึ้นเพราะว่าได้รู้สาเหตุของอาการแพ้เลยไปหายามาทานได้ทัน ต่ายได้มาทานข้าวในสภาพที่ซึมเศร้าจากสิ่งที่เกิดขึ้น มี missed call จากเมฆในมือถือของเธอนับไม่ถ้วน ต่ายคิดว่าจะต้องตัดใจเธอไม่อยากจะฝืนความจริงเธอไม่อยากจะโกหกอีก ตอนนั้นเองเมฆก็โทรเข้ามาหาเธออีกแต่ต่ายก็ไม่กล้ารับปล่อยให้เสียงดังจนกระทั่งหยุดไป
นี่คิดจะหลบหน้าและไม่เจอหน้ากันอีกแล้วใช่ไหม
ตอนนั้นเองเมฆก็ได้มายืนอยู่ที่ด้านหลังของต่ายทำให้เธอตกใจมาก เมฆได้ตามหาและสืบเรื่องของต่ายและได้รู้จากเอว่าความจริงเป็นอย่างไรและหน้าตาของต่ายจริงๆเป็นอย่างไร
ผมไม่สนใจหรอกนะว่าคุณจะหน้าตาเป็นยังไง
พวกเราฐานะต่างกันเกินไป
เรื่องนั้นผมก็ไม่สนหรอกแม่ของผมก็ยอมรับคุณนะผมรู้ว่าคุณเป็นคนดี
ไม่ค่ะ ฉันเป็นคนโกหก โกหกแม่ของคุณ โกหกคุณ โกหกแม้แต่ตัวเอง
คนเราน่ะไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกผมเองก็เคยผิดพลาดแต่ก็อยู่ที่ว่าจะรู้ตัวหรือเปล่าผมเชื่อในตัวคุณแล้วก็อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวของผม
แล้วเมฆก็หยิบกล่องบางอย่างขึ้นมาวางบนโต๊ะเมื่อเปิดออกข้างในก็คือแหวนแต่งงานที่เขาเตรียมไว้ ต่ายถึงกับร้องไห้พูดอะไรไม่ออกเธอทั้งตกใจประหลาดใจแต่ที่มากกว่านั้นคือความดีใจ ต่ายได้สัญญาว่าต่อไปนี้เธอจะไม่โกหกอีกต่อไป ซุปเปอร์มาร์เก็ตมิติที่8ที่แห่งนี้เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างโลกปีศาจกับโลกมนุษย์จึงมีสินค้าสำหรับทั้งสองโลกทั้งสินค้าทั่วไปและสินค้าพิเศษรวมถึงสินค้าพิเศษสุดที่ไม่สามารถหาได้ที่ไหนที่สามารถทำให้ความต้องการของลูกค้าเป็นจริงได้ เช่น Beauty Drink สวยทันใจที่แค่ดื่มก็จะขับน้ำส่วนเกินออกจนหมดอาหารกระป๋องทำแท้งไร้ร่องรอยผลตามังกรเลือดที่ทำให้เลือดเสียระบายออกมาตามรูขุมขนหรือซุปหางจิ้งจกสำหรับคนที่เสียอวัยวะก็จะงอกออกมาใหม่เหมือนดังเดิม ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรามีทุกอย่างให้ท่านเลือกซื้อครบครันสำหรับการเดินทางไปนั้นอาจจะมีขั้นตอนเสียหน่อยแต่ทว่าเมื่อมาถึงท่านจะไม่ผิดหวังรวมถึงรับประกันความพอใจคุณลูกค้าทุกท่านหากสนใจสามารถติดต่อมาเพื่อรับทราบขั้นตอนการเดินทางได้ เรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับแต่บางทีการที่จะทำให้ความต้องการของคุณลูกค้าเป็นจริง ก็อาจจะอยู่ที่ตัวคุณลูกค้าเองนะครับ